สวัสดีครับพบกับผมคิออสกูคาซิ่งแล้วนะครับ วันนี้ผมไปซื้อนะครับผม Honda Civic FC นะผมเครื่อง 1.8 นะครับผม EL ตัวท็อปนะครับ ก็ขอบคุณพี่ลูกค้าด้วยครับผมที่ขายรถสวยๆให้นะครับพอดีพี่เขาติดไฟแนนซ์อยู่ครับผม นิดหน่อยก็โทรมาหาผมบอกว่าพี่ออสพอดีว่าผมได้รถใหม่แล้วอะไรผมอยากขายรถเก่านะครับผมอยากจะปลอดภาระหนี้ก็โทรหาผมได้ 099 462 45 ผมไปดูแล้วรถพี่เขาสวยจริงครับผมมีแต่งมาสวยเลยครับผมก็ได้ทำการซื้อขายเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เข้ามาถึงร้านแล้วนะครับ ครับผมนี่นะครับผมมีรถจอดไว้ไม่ได้ขับต้องการอัพรุ่นหาเงินหมุนธุรกิจติดขัดปัญหานะผมติดไฟแนนซ์ไม่มีเวลาลงขาย 099 456 2455 ช่วยคุณได้ครับผมซื้อเองซื้อตรงซื้อจริงครับขอให้รถสวยอย่างเดียวนะฮะ ใครที่หาอยู่รอเลยนะครับผมรอเลยใครที่พลาดคันก่อนไปนะครับคันนี้สวยนะครับผมทำเป็นสีส้มดำนะครับ ออกส้มมุกๆผมว่าสวยดีนะ มาพร้อมกับล้อ BBS นะผม LM ชุดแต่งโมโดโล มีโช้คแก๊ป SS นะผมจัดทรงไว้แล้วเรียบร้อย นี่ รอเลยผม ได้ตัวท็อปด้วยผมคิ้วกันสาดแท้นะนี่ เนียนเลยครับผมหล่อเลยหล่อเลย แจ่มเลยผมสปอยเลอร์หลัง สปอยเลอร์หลัง จูน E85 มาแล้วเรียบร้อยนะผม ท่อเป็นท่อสแตนเลสนะทั้งเส้นนะ ท่อคู่ผมออกคู่เลยออกคู่เลยเนี่ยออกคู่เลย สวยเลย แจ่มแจ่มนะแจ่มแจ่มมีกล้องหลังด้วยครับมีกล้องหลัง ครบเลยรอครบจบเลย หารถสวยๆมาที่กู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังสมหวังทุกคนนะครับ เพราะว่าผมคัดแต่รถสวยๆเท่านั้นครับผม เนียนเลยเนียนเลยเป็นตัวกุญแจก็เป็น keyless นะครับ keyless push start keyless push start ครบนะครับพวงมาลัย multifunction ผมตัว 1.8 โอ้โหมี preamp มี power amp มีชุดลงส่งเสียงครบนะครับ กล้องถ่ายลงถ่ายหลังครบเลยเบาะภายในเป็นเบาะหนัง สวยกิ๊บเลยครับผมนี่ยังไม่ทำอะไรนะผมเดี๋ยวผมขอทำความสะอาดอีกนิดหน่อยเนาะ เดี๋ยวได้เจอกันแน่นอนครับผมเบาะเป็นเบาะไฟฟ้า นี่ ครับโอ้โหนี่ ที่มีถุงเลยครับ ติด สวยนะผมทำสวยเลยสีส้มสวยกริบเลยฮะ ส้มดำดูเดิม ซอกเซิร์กสวยกริบ ดูเบาะภายในโอ้โห จ้าบเลยจ้าบเลยจ้าบเลย ผมกระดุมด้วยนะครับผมครบเลยให้หมดทั้งหมดนะครับผมให้ทั้งหมดไม่มีถอดนะผมสไตล์เคี้ยวอยู่แล้ว นี่ power amp ครบ จบอีกแล้วใครหาอยู่เตรียมได้เลยเตรียมได้เลยครับ โหโคตรหล่อเลย ทรงเซิงดีจัดฮะ อย่างนี้ผมไปปรับไปแต่งไปโหลดให้นิดหน่อยครับผมนี่ ให้ทรงมันเข้าผมให้ดง header ครบนะครับ ก็ฝากด้วยผมฝากกดไลค์กดแชร์ผมช่อง YouTube นะครับ Subscribe ไว้ด้วย กู๊ดคาร์รถซิ่งพิมพ์มาได้เลยผมเจอรถสวยๆอย่างนี้แน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงกันเลยทีเดียว ส้มดำส้มดำสวยคลิปเลย เนียนจัดเนียนจัดเลยดู ออกเป็นมุกส้มๆนะครับสวยดีครับผม ตัวจริงนี่ดูใกล้ๆยิ่งสวยนะไฟดูลงในไลฟ์ครบเลยนะครับ ตัว 1.8 โอเคฝากไว้ด้วยครับผมฝากไว้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe ด้วยนะครับช่อง YouTube กู๊ดคาร์รถซิ่งอยากไปดูภาพนิ่งๆไปดูได้ที่เพจกู๊ดคาร์รถซิ่งครับ ครบจบแน่นอนขอบคุณพี่ลูกค้าอีกครั้งหนึ่งครับผมที่อยากขายรถนะครับแล้วก็นึกถึงผม ครบจบเลยติดไฟแนนซ์ปลอดภาระหนี้เรียบร้อยยินดีด้วยครับผมโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ